สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Chevrolet Colorado นะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยดูลาแม็กนะ เป็นรถเตี้ยนะครับผม จัดเป็นล้อสไตล์ออฟโรดยกสูงนะครับคันนี้สเปคเดิมทุกอย่างเลยนะครับมีหลัง เป็นแหนบตัวเตี้ยก็คือเคยดัดแหนบมาตอนนี้ก็ยังคงเป็นแหนบเตี้ยหลังอยู่นะครับแต่ด้านหน้าเนี่ย เดิมหมดแล้วนะครับ ตอนแรกโหลดมาเต็มระบบนะคันนี้ ตอนนี้หน้าเดิมหลังก็เป็นแหนบดัดลงมานิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ลองเลี้ยวลองขับดูไม่ติดนะครับได้สบายๆนะ ล้อเป็น Lenso ขอบสิบแปดนะเอ้ยขอบสิบหกกว้างแปดนิ้วครึ่งออฟศูนย์นะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นแปดนิ้วครึ่งออฟศูนย์จะล้นประมาณนี้รัดด้วยยางสองสี่เจ็ดสิบสิบหกนะครับล้อไม่ล้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนนะครับตอนนี้ ทรงด้านหลังเป็นทรงที่มีการดัดแหนบมาแล้วนะนี่คือตัวเตี้ยนะครับดัดแหนบมาแล้วนะ ลองใช้มือเข้าก่อนนะครับ ห้านิ้วมือหลวมๆกับอีกประมาณ ตอนนี้ด้านหลังอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดนิ้วมือมือคนนะครับด้านหลังนะครับมีการดัดแหนบนะเดี๋ยวดูแหนบ แหนบตรงเลยนะครับนี่คือดัดแหนบมาแล้วนะข้างหลังนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ด้านหน้าอันนี้คือเดิมเลย เดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ ความสูงเดี๋ยวผมลองดูนะ เท่ากับหลังเลยนะเอาจริงๆเนี่ยหน้าตอนนี้อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดนิ้วมือเท่ากันเลยนะครับเลี้ยวตรงนี้เมื่อกี้ลองเทสดูนะครับทั้งด้านหน้า และด้านหลังตรงนี้ ไม่ติดนะครับใช้งานได้เลยนะครับกับยางสองสี่เจ็ดสิบกับล้อออฟ แปดจุดห้า ออฟศูนย์นะครับขอบสิบหกนะ ความสูงเดิมล้อหน้าล้นไหมดูสิเมื่อกี้ดูหลังไปแล้วนะ ไม่ล้นนะครับตอนนี้สเปคของเชฟโรเลตตัวนี้ไม่ล้นเยอะนะครับ คือถามว่าล้นมันล้นยางมันอ้วนนะ ผมว่าต้องมีคนที่กำลังมองคันนี้เป็นตัวอย่างอยู่นะครับ เป็นล้อ Lenso Max สิบสอง นะครับ รัดด้วยยาง Dunlop AT ห้า สองสี่เจ็ดสิบ สิบหกนะครับ เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับเป็นยาง Made in Thailand ล้อ Thailand นะครับ โอเคไปชมล้อต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อ Lenso Max สิบสอง นะครับ ย้ำว่าเป็นรหัส Max สิบสอง นะครับผม Lenso แท้นะ ขอบ สิบหก กว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟศูนย์นะครับ เป็นสีดำด้านทั้งตัวเลยนะ ตัวฝากลางมีให้ต่อกับความยาวเดิมกับความสั้นนะครับ เลือกเลือกใส่ได้เลยนะครับ ด้านหน้า ตัวแม็กรหัส เอ็กซ์ สิบสอง ตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกว่ารูปอะไรอะระฆังสั้นระฆังยาวเหรอ ระฆังสั้นระฆังยาวนะครับ เป็นสีดำด้านมีความลึกของตัวออฟเซ็ตอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วเลยนะครับ เป็น step สองชั้นนะ ตรงนี้สองชั้นออกมานะครับ ด้านหน้าเป็นหมุดหลอกนะครับ เป็นหมุดด้านหน้านะครับ เป็นทรงแบบมีมิติอย่างเงี้ยออกมาแบบ slope ออกมานะครับ เป็นหมุดหลอกนะ เป็นสีดำด้านทั้งตัวนะครับ ตัวปลอกตัวนี้จะมีฝาให้นะครับ Lenso แท้นะครับ Lenso แท้นะครับ มีโลโก้ชัดเจนนะ เราสามารถใส่ตัวสั้นตัวยาวเพิ่มเสริมให้มันยาวเพื่อที่จะหลบดุมด้านในก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นดุมด้านในตัวเตี้ยนะครับ เป็นดุมตัวเตี้ยที่มันล้นออกมานะครับทำให้ใส่ไม่ได้ต้องเสริมตัวสูงนะครับ แล้วด้วยยาง Dunlop รหัสจะเป็น เอ ที ห้า นะครับผมตัวนี้นะครับ เอ ที ห้า นะครับ ยางจะเป็นสองหกห้า เอ้ยสองสี่ห้า เจ็ดสิบสิบหกนะครับ เป็นยางแก้มเล็กนะครับ แต่ความสูงเท่าเท่ากับตัวเจ็ดสิบนะครับ ดอกยางก็เป็นลาย all terrain ชัดเจนนะครับ เอ ที นะ โคตรสวยเลยนะครับ ตัวยางก็มีแก้มมีตัวตะกุยดินนิดหน่อยนะครับ พอตะกุยได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ถนนดำขับดีนะครับ ถนนดินขับได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ตัวล้อนะครับโอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์แบบนี้นะครับ ใส่กับพวก ดีแม็ก Chevrolet นะครับไตตันต้องยกสูงนะ ต้องยกมานิ้วถึงนิ้วครึ่งนะครับ ถึงจะใส่ได้นะ สอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ เป็นล้อแท้ Lenso เลยนะครับ ราคามันจะขึ้นอยู่กับราคาล้อกับยางนะครับ สองหมื่นห้าพัน จนถึง สามหมื่น นะครับ แล้วแต่เลือกเลยนะโอเค ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สอบถามได้เลยนะครับ นครทรัพย์ยางยนต์ สวัสดีครับ